ป่วนครับ มาเล่นบ้านใหม่ ยิ้มมึง นี่ นี่ มาจับเอานี่ นี่ ทาสีนี่ นี่ นี่ ทาสี นี่ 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 มาทานี่ นี่ ตัวป่วนครับ มาเล่นบ้าน อันปลัดป้า ป่วนเนี่ย พูด เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่นป่วนอย่างเดียวเลยครับมื้อนี้ นี่เพิ่นหาว ว่าง่ายคือเพิ่นหาว เขาสิขึ้นบ้านใหม่ครับนี่
พี่ท่า พี่ท่า เฮ้ย
เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ เพิ่นหาวแฮง
พี่ท่า อันนี้ นี่ นี่
เออ บ้านใหม่ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าตัวป่วนเพิ่นมาป่วนแล้ว ไสล่ะ มาพี้ติล่ะ นี่มาหยังนี่ พาไปขี่รถเร็ว มา นี่ นี่ มาได้หยังนี่ ได้หยังนี่ ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้ว ป่วน เฮ้ย เบล ไปก่อนเด้อ ไปก่อน ไปก่อนละ ไปขี่รถ ไปขี่รถ ตัวป่วน ตัวป่วนมาแม่ ตัวป่วนจอมซน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เบิ่งเร็ว นี่
นี่ นี่กินข้าวบ่ลูก นี่ทอดหมู ฮะ แม่นี่ไปหน้าบ่ทันมา
ไปก่อนเว้ย ไปขี่รถก่อนเว้ย ไปขี่รถปะ
หมูลูกหลานมากินข้าวแม่
ขี่รถเว้ย
ไปหยังล่ะ
ตัวป่วนลงแล้วเด้อ บ่ถือ บ่เอา บ่จับ บ่ต้องมาถาม
อุ้ย
ไปก่อนบัดนี้
ไป ปัง บ่ได้ปัง บ่ได้ปัง บ่ได้ บ่ได้ปัง ปัง ปัง
บ่เอา ให้พุ่นติล่ะ ทิมมึงจ่ายหาคนเอาบ่มีวีเลย มึงอยู่เหยียบพร้อม นี่ บ่มีคนอยากกินหลาย นี่ โอ้ย นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ มาเวลหน่อยจอมป่วน
โอ้
บ่าวโดมบ้านหัวเหล่า